รายวิชา ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหาร ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการ ระบบสารสนเทศสำหรับบุคลากรในระดับปฏิบัติการ บุคลากรในระดับปฏิบัติการนั้นสามารถแบ่งลักษณะการดำเนินงานออกได้เป็นสองลักษณะ ได้แก่ งานปฏิบัติการ และวางแผนงานปฏิบัติการ ซึ่งในแต่ละลักษณะการดำเนินงานจะมีความต้องการระบบสารสนเทศที่ใช้สนับสนุนการทำงานไม่เหมือนกัน ดังนี้ หนึ่ง ระบบสารสนเทศแบบประมวลรายการ เป็นระบบสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการทำงานที่ถูกออกแบบมาสำหรับงานปฏิบัติการ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการประมวลผลและบันทึกข้อมูลที่เกิดจากการปฏิบัติงานที่มีอยู่เป็นประจำขององค์กร เช่น การลงประวัติบุคลากร การเบิกจ่ายพัสดุครุภัณฑ์ เป็นต้น ระบบสารสนเทศแบบประมวลรายการ มีวัตถุประสงค์ในการทำงานเพื่อ หนึ่ง อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานประจำให้มีความรวดเร็ว สอง เก็บรักษาข้อมูลจำนวนมากจากการปฏิบัติงานระหว่างวันให้เป็นสัดส่วน และ สาม เพื่อแปลงเป็นข้อมูลนำเข้าไปใช้ในการออกรายงานในระบบสารสนเทศที่มีระดับสูงกว่า เราอาจจำแนกหน้าที่ของระบบสารสนเทศแบบประมวลรายการได้ ห้า ประการดังนี้ การจัดหมวดหมู่ข้อมูล หรือ classification ทำการจัดกลุ่มของข้อมูลที่ถูกป้อนเข้ามาในระบบให้เป็นหมวดหมู่ ง่ายต่อการสืบค้นและบริหารจัดการ เช่น ข้อมูลรายการหนังสือ ข้อมูลรายการวัสดุ เป็นต้น การคำนวณผล หรือ calculation ทำการคิดคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน เช่น การคำนวณค่าใช้จ่าย การคำนวณเวลาเรียน เป็นต้น การลำดับข้อมูล หรือ sorting ทำการจัดเรียงข้อมูลให้สามารถดำเนินการได้ง่ายขึ้น เช่น เรียงลำดับตัวอักษรในใบรายชื่อ เรียงลำดับเลขที่จดหมาย เป็นต้น การสรุปข้อมูล หรือ summarizing ทำการประมวลผลข้อมูลให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้น เช่น การจัดทำเกรดเฉลี่ยของนักเรียน การจัดทำรายงานการสั่งซื้อวัสดุ เป็นต้น การบันทึก หรือ storage ทำการจัดเก็บข้อมูลที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานให้เป็นสัดส่วน และมีความปลอดภัย รวมถึงข้อมูลบางอย่างที่จำเป็นต้องเก็บไว้ตามกฎหมาย สอง ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ เป็นระบบสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการทำงานที่ถูกออกแบบมาสำหรับวางแผนการปฏิบัติงาน โดยปกติแล้วจะทำหน้าที่ประมวลผลและสรุปผลข้อมูลจากระบบสารสนเทศแบบประมวลรายการ เพื่อจัดทำสารสนเทศตามความต้องการของผู้บริหารสำหรับนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผน ควบคุม กำกับ สั่งการ และประกอบการตัดสินใจในการวางแผนปฏิบัติการ ลักษณะทั่วไปของระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการจะเป็นการทำรายงานสรุปค่าสถิติจากการดำเนินงาน สามารถจำแนกการทำงานออกได้ สี่ ประเภท ดังนี้ รายงานที่จัดทำตามระยะเวลาที่กำหนด หรือ Periodic Reports เป็นรายงานที่จัดทำขึ้นตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ซึ่งอาจเป็นรายงานที่จัดทำขึ้นทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน ทุกภาคการศึกษา หรือทุกปี เช่น รายงานผลการศึกษา รายงานยอดวัสดุคงคลัง เป็นต้น รายงานสรุป หรือ Summarized Report เป็นรายงานที่จัดทำเพื่อสรุปการดำเนินงานโดยภาพรวม ตามปกติมักจะแสดงผลในรูปของตารางสรุปจำนวน หรือกราฟ เช่น ผลการดำเนินการสอนประจำภาคการศึกษา ผลการดำเนินโครงการ เป็นต้น รายงานที่จัดทำตามเงื่อนไขเฉพาะ หรือ Exception Report เป็นรายงานที่ไม่ได้อยู่ในการจัดทำตามปกติ มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอข้อมูลที่จำเป็นต่อสถานการณ์เร่งด่วน เช่น รายงานรายวิชาที่มีจำนวนผู้เรียนสอบไม่ผ่านมากเป็นพิเศษ รายงานรายวิชาที่มีผลการประเมินน้อยเป็นพิเศษ เป็นต้น รายงานที่จัดทำตามต้องการ หรือ Demand Reports เป็นรายงานที่จะถูกจัดทำขึ้นเมื่อมีความต้องการในรายงานตัวนั้นๆ เท่านั้น เช่น รายงานจำนวนนักเรียนที่มีเกรดเฉลี่ยต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เพื่อนำไปแบ่งกลุ่มการสอนพิเศษเพิ่มเติม เป็นต้น ระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารระดับกลาง ผู้บริหารระดับกลางมีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางแผนการบริหารงาน ภาระหน้าที่หลักคือ การตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ดังนั้น สิ่งที่จำเป็นที่สุดของผู้บริหารระดับกลาง คือข้อมูลในภาพรวมที่ถูกต้อง แม่นยำ เพื่อนำมาประกอบการตัดสินใจสั่งการต่างๆ ระบบสนับสนุนการตัดสินใจจึงถูกพัฒนาขึ้นเพื่อสนับสนุนการทำงานของผู้บริหารระดับกลางเป็นหลัก โดยผู้บริหารสามารถร่วมประชุมกันผ่านวิดีโอทางไกล ตามปกติแล้ว ระบบสนับสนุนการตัดสินใจ มักจะถูกเข้าใจว่าเหมือนกับระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ แต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งสองระบบนี้มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ดังนี้ ระบบสนับสนุนการตัดสินใจ เป็นระบบที่มีการรวมกระบวนการตัดสินใจมาไว้ให้เป็นระบบเดียว เพื่อความสะดวกในการใช้งาน โครงสร้างพื้นฐานของระบบประกอบไปด้วย สาม ส่วน ดังนี้ หนึ่ง ส่วนการจัดการข้อมูล ระบบสนับสนุนการตัดสินใจ มีการจัดเก็บและการจัดการข้อมูล เหมือนกับระบบสารสนเทศทั่วไป แต่จะต้องถูกจัดเก็บอยู่ในรูปแบบที่สามารถปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงได้ง่าย เนื่องจากระบบสนับสนุนการตัดสินใจ เป็นระบบที่ข้อมูลมีความไม่แน่นอนสูง และเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อย สอง ส่วนติดต่อกับผู้ใช้ เป็นส่วนที่นำเสนอข้อมูล และมีการโต้ตอบกับผู้ใช้งาน เหมือนระบบสารสนเทศอื่นทั่วไป แต่มักจะเน้นการนำเสนอในรูปของกราฟิก และการใช้ภาษาธรรมชาติ เพื่อสื่อสารให้เข้าใจง่าย การแสดงผลของระบบสนับสนุนการตัดสินใจ มักแสดงข้อมูลที่มีรายละเอียดไม่มาก สาม ส่วนของการสร้างตัวแบบ เป็นส่วนที่เป็นจุดเด่นและเป็นหัวใจของระบบสนับสนุนการตัดสินใจ เพื่อนำเสนอทางเลือกในการแก้ปัญหาให้กับผู้ใช้งาน โดยในทางเลือกที่นำเสนอ จะกล่าวถึงวิธีการแก้ปัญหา และผลลัพธ์ที่ได้จากวิธีการนั้น โดยการสร้างตัวแบบนี้เมื่อประมวลผลแล้ว จะถูกส่งไปยังส่วนแสดงผลเพื่อนำเสนอผู้ใช้งาน ระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารระดับสูงหรือผู้บริหารระดับสูงสุด เป็นผู้ที่มีความสำคัญในการกำหนดทิศทางการดำเนินงานขององค์กร เป็นผู้กำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ เป้าหมาย และกลยุทธ์ให้กับองค์กร ดังนั้น ผู้บริหารระดับสูงจึงต้องทราบถึงข้อมูลความเป็นไปภายในองค์กร และข้อมูลความเปลี่ยนแปลงภายนอกองค์กร เพื่อนำมาประกอบการวางแผนนโยบายที่มีประสิทธิภาพ Stair and Reynolds ห หนึ่งเก้าเก้าเก้า ได้กล่าวถึงประโยชน์ของการทำงานด้วยระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารไว้ ห้า ประการด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง เป็นเครื่องมือในการวางแผนกลยุทธ์ ผู้บริหารสามารถประเมินและทำความเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว สามารถนำข้อมูลทั้งภายในและภายนอกที่มีความถูกต้องเป็นปัจจุบันมาช่วยพิจารณาสถานการณ์ รวมทั้งสามารถทดสอบได้ว่ากลยุทธ์ที่เลือกใช้นั้นได้ผลหรือไม่ สอง เป็นเครื่องช่วยควบคุมการดำเนินกลยุทธ์ ผู้บริหารสามารถติดตาม และการจัดการการทำงานขององค์กร ด้วยการออกแบบกระบวนการทำงานที่มีคุณภาพ โดยผู้บริหารสามารถระบุปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน เช่น ปัญหา โอกาส หรือการเปลี่ยนแปลง มาวิเคราะห์ผ่านระบบได้ เพื่อที่จะช่วยในการออกแบบกระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สาม เป็นเครื่องมือในการสร้างเครือข่าย ผู้บริหารสามารถสร้างเครือข่ายของบุคลากรเพื่อทำงานร่วมกันให้บรรลุจุดมุ่งหมาย ผ่านทางระบบสนับสนุน โดยเครือข่ายการทำงานจะช่วยทำให้สารสนเทศที่เกี่ยวกับความคิดเห็น ข้อสังเกตข้อมูล หรือการแจ้งเตือนล่วงหน้าส่งไปถึงสมาชิกภายในเครือข่ายการทำงาน สี่ เป็นเครื่องมือในการติดตามสถานการณ์ ผู้บริหารสามารถใช้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมภายนอกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาผ่านระบบ เพื่อการประเมินสถานการณ์ได้ ห้า เป็นเครื่องมือในการจัดการประเด็นวิกฤต ถึงแม้ว่าจะมีการวางแผนกลยุทธ์ที่รัดกุมมากเพียงใด เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ผู้บริหารสามารถใช้ระบบในการประเมินทางเลือก และจัดการกับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถโดยทั่วไปของระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารนั้น อาจแบ่งออกเป็น ห้า ความสามารถหลัก ได้แก่ หนึ่ง ความสามารถในการสร้างและเข้าถึงคลังข้อมูล สอง ความสามารถในการเจาะข้อมูล สาม ความสามารถในการนำเสนอข้อมูลแบบยืดหยุ่น สี่ ความสามารถในการเข้าถึงสารสนเทศที่หลากหลาย และ ห้า ความสามารถในการวิเคราะห์แนวโน้ม